ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปการ Review Black Desert ในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการนะครับ อันที่จริงเนี่ยคลิปนี้มีหัวข้อให้เราพูดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ผมจะพยายามรวบยอดให้ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีก็แล้วกันนะครับ ต้องขอบอกทุกคนก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่ content creator ของ Black Desert นะครับ แล้วก็ถ้าผมพูดอะไรไม่ตรงใจใครไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าความคิดเห็นส่วนใหญ่มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับเนาะ ส่วนสำหรับใครนะครับที่อยากจะพูดคุยอะไร หรือมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ กับคำถามที่ว่า Black Desert ในปี สองพันยี่สิบห้า ยังน่าเล่นอยู่ไหมนะครับ ต้องขอแนะนำก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นและก็ไม่รู้จัก Black Desert เลยนะครับ Black Desert นะครับเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่เปิดตัวมาแล้วประมาณ สิบ ปีนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ก่อนนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ Black Desert เนี่ยได้พัฒนามาไกลมากพอสมควรแล้วนะ ทั้ง gameplay ตัวละคร กราฟิกต่างๆนะครับ ระบบโหมดเกม กิจกรรม ชุดแฟร์ และก็อีกหลายๆระบบนะครับถ้าให้ผมมองตอนนี้นะครับ Black Desert ยังสามารถพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ เช่นแบบอาชีพใหม่ ระบบใหม่ ยู ไอ ใหม่ อะไรพวกนี้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ แต่นะครับต้องแต่ไว้ก่อนนะครับ อาจจะต้องใช้เวลานานนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเกม Black Desert เนี่ย กว่าจะอัปเดตอะไรที่น่าสนใจมาสักอย่างหนึ่งนะครับ มันใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับ เช่นคอนเทนต์ใหญ่ๆ หรือตัวละครใหม่นะครับ มันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับยกตัวอย่างเช่น Deadlock นะครับ เป็นตัวละครที่เข้ามาใหม่ล่าสุดของเกม Black Desert นะครับ กว่าจะออกมาได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะนานนะครับ อย่างปีที่แล้วเนี่ย เปิดตัวละครใหม่ไปประมาณ สาม ตัวนะครับ ก็จะมีสกอล่า โดซา แล้วก็มีเอ่อ Deadlock นะครับ ซึ่งกว่าอะไรพวกนี้มันจะมานะครับ มันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ซึ่งพอมันมาแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราก็จะไฮมันได้ประมาณสักแป๊บหนึ่งนะครับ สักเดือน สอง เดือน และเราก็จะลืมมันไปนะครับ เราก็จะรู้สึกเฉยๆกับอัปเดตนั้นๆแล้วนะครับ อาจจะใช้เวลาน้อยกว่านั้นด้วยนะครับ อาจจะสักครึ่งเดือนประมาณนั้นนะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะโหยหาคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ โอ้ยเมื่อไหร่ตัวใหม่จะมา โอ้ยเมื่อไหร่อันนู้นอันนี้จะมานะครับ เราจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะซึ่งถ้าคุณคาดหวังว่าให้ Black Desert อัปเดตบ่อยๆนะครับ มีคอนเทนต์ใหม่ๆมาเรื่อยๆเนี่ย อันนี้อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ยังไม่รู้จะทำอะไรเลยตั้งแต่ศูนย์นะครับ หรือคนที่สนใจกำลังจะเข้ามาเล่นนะครับ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการไกด์ผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ศูนย์จนจบซีซั่นเอาไว้แล้วนะครับ ลองไปดูกันได้นะครับ ผมจะขึ้นเอาไว้ตรงบนขวาของคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับเนาะ ปัจจุบันนะครับ Black Desert มีอาชีพหรือว่าคลาสเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบเก้า อาชีพนะครับ ซึ่งแต่ละคลาสนะครับไม่สามารถเปลี่ยนเพศได้นะครับ มันจะเป็นการล็อกเพศเอาไว้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าอนาคตหน้าเนี่ยก็จะมีอาชีพใหม่มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีความหลากหลายไปเรื่อยๆ เช่นกันนะครับ อาจจะมีซ้ำบ้างนะครับ แต่ก็จะมีการเพิ่มอะไรใหม่ๆเข้าไปแน่นอนนะครับ ถ้าพูดถึงการสร้างตัวละครนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าน้อยเกมณปัจจุบันนะครับที่จะสามารถแต่งตัวละครได้อย่างอิสระมากๆนะครับ เช่นโครงหน้าสัดส่วนต่างๆ เมคอัพ ทรงผม รอยสักนะครับ ความชุ่มชื้นของผิวนะครับ แล้วก็อีกมากมายนะครับ มีอิสระมากๆในการสร้างนะครับ ซึ่ง Black Desert นะครับเป็นหนึ่งในเกมที่มี Customize เนี่ยค่อนข้างจะดีเกมหนึ่งเลยนะครับสำหรับผมนะครับ มาพูดกันถึงกราฟิกกันบ้างก็แล้วกันเนาะ เกม Black Desert เนี่ยเป็นเกมที่มีอายุประมาณ สิบ ปีแล้วนะครับ แต่ว่าภาพเนี่ยยังสวยมากๆอยู่เลยนะ เพราะว่าทางตัวเกมเองนะครับได้มีการ remaster กราฟิกของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแส งหรือเงานะครับหรือ texture หรือผิวสัมผัสต่างๆ หรือผิวของตัวละครเรานะครับมันค่อนข้างที่จะสมจริงแล้วก็สวยงามมากเลยนะครับยอมรับตรงๆนะครับว่ากราฟิกเนี่ยมันยังสู้กับเกมปัจจุบันได้อยู่เลยนะครับมาพูดกันถึงระบบ Combat กันบ้างก็แล้วกันเนาะผมก็ยังมองนะครับว่า Black Desert เนี่ยยังเป็นเกมที่ระบบ Combat ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับเช่นการออกท่าที่ลื่นไหลนะครับเอฟเฟกที่ค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับแล้วก็มีความ Impact ของการออก skill นั้นๆนะครับแล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยมีความ unique เป็นของตัวเองนะครับแบบมีสไตล์เป็นของตัวเองอ่ะมันไม่ซ้ำกันนะครับอะไรประมาณนั้นนะพูดถึง PVE Content ละกันนะครับ PVE Content ของเกม Black Desert นะครับหลักๆก็จะมีการฟาร์ม monster นะครับแล้วก็การตีบอสแล้วก็การลง dungeon แบบเป็นปาร์ตี้นะครับภายในเกมนะครับจะมีสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่ล่านะครับก็คือที่ที่เราต้องไปฟาร์มมอนในที่ต่างๆนะครับซึ่งมันก็จะแบ่งเป็น สองอย่างหลักๆที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับก็คือมีทั้งโซโล่แล้วก็แบบปาร์ตี้นะครับเช่น สองสาม คนอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าให้พูดถึงระบบหลักๆคร่าวๆนะตอนนี้นะครับแบบไม่เจาะลึกนะครับก็คือจะมีศาลาดำนะครับเป็นการสู้กับบอสนะครับทั้งปาร์ตี้และก็เดี่ยวนะครับอาร์โทรักซิออนเป็นการลงดันแบบเป็นปาร์ตี้นะครับแล้วก็จะมีการฟาร์มมอนปกติทั่วไปนะครับที่เราต้องทำกันอยู่แล้วใน Black Desert นะครับ PVP Content นะครับส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ PVP นะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ลงไปเล่น PVP Content สักเท่าไหร่นะครับปัจจุบันมีหลายโหมดมากนะครับทั้ง Guild War สงครามกุหลาบนะครับการลงสนามแดง การแข่งขันจัดระดับโซลาเลนะครับอารมณ์แบบลง rank อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเกียร์ทุกคนเราจะเท่ากันนะครับแบบทุกคนเสมอภาคกันนะครับในส่วนของ PVP เนี่ยอาจจะมีเรื่องของอินเทอร์เน็ตเข้ามาเกี่ยวข้องนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของ ping ที่ต่างกันนะครับทำให้เราเห็นศัตรูก่อนหรือการออก skill ก่อนศัตรูนะครับซึ่งมันก็จะมีความเหลื่อมล้ำทางอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยนะครับก็จะแก้ไขยังไงก็แล้วแต่คนนะครับเนาะแล้วก็แน่นอนนะครับว่าทั้งสองคอนเทนต์นี้นะครับถ้าเกิดเล่นคอนเทนต์อะไรไปนะครับมันมีรางวัลให้เราอยู่แล้วนะครับเป็น progression ในการที่จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบการฟาร์มมอนหรือการ PVP นะครับทางตัวเกมนะครับมีระบบ Life Skill มาให้นะครับให้พูดง่ายๆนะครับมันก็คือระบบที่เราไม่จำเป็นต้องฟาร์มมอนนะครับเป็นการทำฟาร์ม ตกปลาทำฝึกสัตว์นะครับหรือว่าทำอาหารหรือว่าการค้าระหว่างเมืองต่างๆนะครับก็คือเป็นคอนเทนต์สำหรับสายชิลๆนะครับที่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยในการหาเงินนะครับอาจจะไม่เท่ากับการฟาร์มมอนนะครับแต่ถ้าคุณไปสุดในสาย Life Skill แล้วนะครับคุณจะหาเงินแทบจะเท่ากับการตีมอนเลยนะครับพูดถึง meta แล้วก็ balance ของเกมหน่อยก็แล้วกันนะครับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับบอกตรงๆเลยว่าปัจจุบันนี้นะครับมันมีทั้งอาชีพที่เก่งมากๆ แล้วก็อาชีพที่อย่าหาเล่นเลยก็มีนะครับความเหลื่อมล้ำของอาชีพภายในเกมนี้มันมีอยู่มาโดยตลอดนะครับบางอาชีพกากมากๆนะครับบางอาชีพก็เก่งโคตรนะครับบางตัวฟาร์มดีมากนะครับบางตัวฟาร์มช้าๆนะครับหรือไปจนกระทั่ง skill แต่ละตัวนะครับมันค่อนข้างจะโกงมากนะครับทำให้ติดสถานะต่างๆ เยอะมากนะครับบางตัวแทบไม่มีเลยนะครับหรือบางตัวเนี่ย movement ค่อนข้างที่จะเคลื่อนไหวดีมากเลยนะแต่บางตัวเนี่ยแทบไม่มีเลยก็มีนะครับซึ่งทางตัวเกมเองเนี่ยก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับเช่นแบบว่าการปรับบาลง balance นู่นนี่นั่นนะครับถามมันช่วยไหม มันก็ช่วยได้แค่ระยะหนึ่งอะแต่ว่าระยะยาวมันก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะเนาะซึ่งส่วนตัวผมแล้วนะผมจะบอกกับหลายๆคนนะครับว่าเอ้ยอย่าเพิ่งไปมองเรื่องของ meta หรือบาลง balance อะไรอย่าไปสนใจมันนะครับเอาเป็นว่าเลือกตัวละครที่เราชอบแล้วก็เราอยู่กับตัวละครนั้นไปดีกว่านะครับแบบเล่นตัวนั้นแล้วเรามีความสุขดีกว่านะครับมันจะดีกว่านะครับเนาะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นสาย hardcore player ที่แบบจริงจังแม่งทุกเรื่องเลยก็เออแล้วแต่แล้วแต่คุณเลย อันนี้เป็นหัวข้อที่ผมรู้สึกอยากใส่เข้ามาพูดคุยกันเฉยๆนะครับนั่นก็คือแฟชั่นนั่นเอง ปัจจุบันเนี่ยหลายๆอาชีพของ Black Desert นะครับมีหลายชุดมากนะครับแล้วก็มีชุดสวยๆเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็ชุดเท่ๆเองก็เยอะเช่นกันนะครับและแน่นอนว่าอนาคตนะครับมันก็จะมีมาอีกเรื่อยๆนะครับตามฤดูกาลแล้วก็วันสำคัญต่างๆนะครับซึ่งผมไม่ปฏิเสธแล้วกันเลยว่าแฟชั่นคือหนึ่งในตัวแปรที่ทำให้ผมอยากเล่นเกมนี้ต่อนะครับอารมณ์แบบว่าชุดไม่สวยไม่มีแรงฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยครับเป้าหมายของเกมนี้คืออะไรนะครับส่วนตัวถ้าง่ายสุดก็คือการเก็บเลเวลแล้วก็ทำเกียร์ตัวเองให้สูงขึ้นเรื่อยๆเพื่อที่จะลุยคอนเทนต์ต่างๆในอนาคตนั่นแหละครับแต่หลังๆนะครับผมไม่ค่อยอยากให้ทุกคนเนี่ยมองแบบนั้นนะครับเอาเป็นว่าลองถามตัวเองดูก่อนดีกว่านะว่าอยากมาทำอะไรในเกมนี้นะครับบางคนเนี่ยชอบการ PVP บางคนชอบ PVE นะครับบางคนอยากมาเสพบรรยากาศ บางคนอยากมาเล่นกับเพื่อน บางคนอยากลองเปิดโลกเกมใหม่ที่ไม่เคยลองนะครับ ซึ่งนี่แหละครับคือเป้าหมายของแต่ละคนที่มันไม่เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะครับว่าคุณจะทำอะไรเนาะ การเข้ามาเล่น Black Desert คุณจะเสียอะไรบ้างนะครับ ที่แน่ๆนะครับที่ผมบอกได้เลยนะครับว่ามันมีค่ามากๆนะครับนั่นก็คือเวลานะครับ แน่นอนครับว่าเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับของแต่ละชิ้นเงินแต่ละบาทนะครับมันไม่ได้บินมาหาคุณเองนะครับคุณจำเป็นต้องฟาร์มเองทำของเองหาเงินเองนะครับเกมนี้ไม่มีระบบ auto นะครับยกเว้นพวกคอนเทนต์ เอ เอฟ เค นะครับซึ่งพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยแหละครับมันเลยกลายเป็นว่าคุณจำเป็นจะต้องเจียดเวลาชีวิตของคุณเองเนี่ยมาเล่นเกมนี้เพื่อที่จะฟาร์มอย่างน้อยนะครับถ้าอยากได้เงินนะครับสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับส่วนสาย hardcore หน่อยเนี่ยก็อาจจะสัก สิบ ชั่วโมงกว่าๆนะครับผมจะยกตัวอย่างคร่าวๆก็แล้วกันนะครับเพราะเกมนี้เนี่ยมันมีการหาเงินหลายๆรูปแบบนะครับเวลาเราไปฟาร์มที่ที่หนึ่งนะครับมันจะมีทั้งขยะของ monster นะครับและของ rare และก็ของว้าวนะครับซึ่งเงินหลักๆจะมาจากขยะที่ได้จาก monster ซึ่งในแต่ละที่นะครับราคาไม่เหมือนกันนะครับสมมุตินะครับผมตีมอนหนึ่งตัวจะ drop ขยะประมาณสิบชิ้นนะครับซึ่งขยะหนึ่งชิ้นมีค่าประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับถ้าผมอยากจะได้เงินสัก หนึ่งพัน เอ็ม นะครับผมต้องฟาร์มขยะให้ได้ประมาณ สามหมื่น ชิ้นนะครับซึ่งผมบอกเลยว่ามันใช้เวลาเป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะครับกว่ามันจะได้เงินมาในแต่ละครั้งนะครับซึ่งพอเราหามาได้เนี่ยนะครับเราจำเป็นจะต้องไปซื้อของเอามาใช้ใช่ไหมครับซึ่งพอเราฟาร์มมาอย่างยากลำบากนะครับด้วยแบบแรงกายด้วยเวลาที่เราเสียไปนะครับเงินของเรานะครับจะหายไปเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองนะครับและนี่แหละครับมันคือการทำให้เกิด loop ของชีวิตใน Black Desert ขึ้นมานะครับถ้าอยากจะเก่งก็ต้องให้เวลากับมันหน่อยนะครับ ที่จริงมันก็ไม่หน่อยอ่ะมันก็คือการถวายชีวิตดีๆนะครับถ้าเกิดคุณก้าวเข้ามาสู่วงการ Black Desert แล้วนะครับมันก็เท่ากับว่าคุณได้ขายวิญญาณให้กับ Black Desert ไปแล้วนั่นเองนะครับต่อไปจะเป็นระบบของการตีบวกนะครับในที่สุดก็มาถึงคอนเทนต์ที่น่าปวดหัวแล้วก็น่าด่าที่สุดของเกมนี้แล้วนะครับระบบการตีบวกนะครับเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คนที่ผมรู้จักหลายๆคนนะครับเลิกเล่นเกมนี้ไปนะครับคือคุณต้องเข้าใจอารมณ์ก่อนนะครับว่าเราฟาร์มกันมาหลายชั่วโมงมากๆใช่ไหมครับบางทีเนี่ยอาจจะเป็นสัปดาห์เลยก็ได้นะครับและพอถึงเวลาที่เราจะต้องมาตีบวกของเนี่ยแล้วมันไม่ขึ้นนะครับคือมันไม่สนุกนะครับคืออ่ะใช่บางคนมันสนุกครับแต่ว่าสำหรับผมส่วนตัวมันไม่ได้น่าสนุกขนาดนั้นนะครับคือมันกลายเป็นว่าเกมนี้นะครับมันแข่งกันที่ Lucky to win นะครับคือถ้าเกิดคุณไม่โชคดีพอคุณก็จะตีไม่ติดถ้าเกิดคุณโชคร้ายหน่อยคุณก็จะตีไม่ติดไปเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีเกียร์ร่วงบ้างก็มีนะครับคือมันบั่นทอนเว้ยคือขนาดผมเองเนี่ยที่เป็นผู้เล่นเก่านะครับหรือแบบ เล่นมานานก็ยังรู้สึกว่าระบบนี้มันค่อนข้างที่จะน่าหงุดหงิดและก็น่ารำคาญและก็บั่นทอนจิตใจมากๆนะครับและคิดดูสภาพแบบผู้เล่นใหม่เนี่ยมาเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็ ไม่ไหวปะวะคือมันเกินไปนะบางทีมันเกินไปจริงๆนะเว้ยคือถ้าคุณโชคร้ายจริงๆอ่ะทั้งสัปดาห์คือมึงตีไม่ติดเลยก็มีนะเว้ยคือภายในเกมนะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าหินครอนนะครับก็คือถ้าให้เปรียบเสมือนเกมอื่นก็คือเป็นใบกันแตกในการตีบวกนั่นแหละครับคือหินครอนเนี่ยมีหน้าที่ในการทำให้ของของเราเนี่ยไม่ลดระดับลงไปมากกว่าเดิมนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเราก็จะเป็นจะต้องซื้อไอหินพวกนี้นะครับมาใช้นะครับมันก็ใช้เงินในเกมเหมือนกันนะเนาะซึ่งในการใช้แต่ละครั้งนะครับมันใช้เยอะมากนะครับและก้อนหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับถามว่าเกมมันแจกไหมมันก็แจกครับบางทีก็แจกเยอะบางทีก็แจกน้อยและบางทีก็แจกแบบเป็นพิธีการนะครับแบบว่าแค่อีเวนต์เท่านั้นอะไรประมาณนั้นนะครับถามว่า Black Desert เล็งเห็นถึงตรงนี้ไหมเขาเห็นนะครับเขาพยายามแก้แล้วด้วยเลยมีการเพิ่มระบบการันตีเข้ามานะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ย Black Desert ไม่มีระบบการันตีหาเหวอะไรเลยนะครับ แต่หลังจากที่เจอปัญหานี้นะครับเขาก็เริ่มที่จะแก้ไขมากขึ้นนะครับ มีการแบบตี สามสิบ ทีแล้วติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับเขาก็เลยลดจำนวนการันตีลงมานะครับจาก สามสิบเหลือ สิบห้า อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าก็ยังปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามันก็ต้องการ Lucky to Win จริงๆนะครับเกมนี้ ต่อจาก Lucky to Win นะครับก็จะเป็น Pay to Win นะครับ ถามส่วนตัวนะครับ ถามว่ามัน Pay to Win ขนาดนั้นไหมเกมนี้นะครับครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับ คือการ Pay to Win ในเกมนี้เนี่ยมันทำให้เราใช้ชีวิตในเกมนี้ได้สะดวกสบายมากขึ้น และก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นแค่นั้นเองนะครับ คือมันไม่ได้ถึงกระทั่งว่า เอ้ย คุณเติมไปเลยสักหมื่นหนึ่งแล้วคุณแบบว่าได้เกียร์มาครบเลย มันไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ ถ้าให้ยกตัวอย่างคร่าวๆเนี่ยก็อาจจะเป็นลดภาษีจากการขายของในตลาดโลกนะครับ เพิ่มช่องตัวละคร เพิ่มช่องกระเป๋า เพิ่มน้ำหนักตัวละคร เพิ่มช่องคลังเก็บของในเมืองต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ คือส่วนตัวผมแล้วนะครับผมไม่ค่อยได้ซื้ออะไรพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับ น้อยมากที่ผมจะซื้อนะครับ ส่วนมากที่ผมจะซื้อเนี่ยจะเป็นแฟชั่นซะมากกว่านะครับ คือมันดีต่อใจเลยครับ อันนั้นคือยังไงก็จัดอยู่แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของกิลนะครับ การอยู่กิลมีประโยชน์ต่อเราหลายอย่างมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ buff นะครับ การหาเพื่อน การหาข้อมูลจากผู้เล่นเก่านะครับ หรือแม้กระทั่งการหาเงินภายในกิลนะครับ การหาเงินภายในกิลในหน้าที่นี้นะครับผมหมายถึงการช่วยกิลตีบอสกิลนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วการตีบอสกิลเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับไม่เกิน สิบ นาทีนะครับความเร็วในการตีบอสกิลนะครับอาจจะแตกต่างกันไปตามแต่ละกิลนะครับเพราะว่าแต่ละกิลเนี่ยจำนวนไม่เท่ากันนะครับอาจจะมีการจ้างนู่นนี่นั่นไม่เหมือนกันนะครับเนาะก็ถ้าใครจะเลือกอยู่กิลไหนก็ขอให้เลือกกันดีๆนะครับถ้าเกิดคุณเข้าไปอยู่กิลที่ดี คุณก็จะได้สังคมที่ดีนะครับถ้าคุณเข้าไปอยู่กิลที่ไม่ค่อยดี สังคมไม่ค่อยดี คุณก็จะอยู่กับสังคมที่ไม่ดีอย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆนะครับก็แนะนำว่าให้หากันดีๆนะครับหากิลที่ใช่นะครับหากิลที่อยู่แล้วสบายใจนะครับเนาะเพราะว่าบางกิลเนี่ยมีจุดประสงค์ที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับบางกิลชิลมากๆนะครับบางกิลเป็น life skill บางกิลเน้น PVP บางกิลเน้น PVE ประมาณนั้นนะครับส่วนสำหรับใครที่ถามผมว่าผมอยู่กิลไหนนะครับผมเป็นเจ้าของกิลอุทยานเงานะครับเผื่อใครอยากเข้าก็สามารถเข้ามาได้นะครับกิลผมเน้นชิลๆนะครับไม่ได้เน้นทำนู่นนี่นั่นเยอะมากมายนะครับแต่ว่าจะมีการตีบอสกิลเป็นประจำอยู่แล้วนะครับถึงผมจะเป็นหัวกิลนะครับแต่ผมไม่ได้บริหารกิลนะครับผมให้คนอื่นบริหารกันเองนะครับ <laughs> สำหรับคนที่อยากจะเล่น Black Desert ตอนนี้เนี่ยหรือกำลังตัดสินใจจะเล่นนะครับผมจะบอกให้นะครับว่าปัจจุบันมีของแจกอะไรบ้างกับผู้เล่นใหม่นะครับอันดับแรกครับผมคืออาวุธระดับเบนและจัตวานะครับแล้วก็มีม้ามายา tier เก้าและก็ tier สิบนะครับและยังมีระบบ season นะครับที่ช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยทำเกียร์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมบอกเลยว่าแม่งโคตรดีสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับ คือถ้าเกิดคุณเล่นตอนนี้เนี่ย คุณก็สามารถเล่นได้ยาวๆเลยนะครับ คือมันรองรับผู้เล่นใหม่ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะ ณ ปัจจุบันนี้นะครับเนาะ ถ้าให้พูดตรงๆจากผู้เล่นเก่านะครับ คือผู้เล่นใหม่เนี่ยแม่งโคตรกำไรเลยนะครับ คือแม่งกำไรจริงๆเว้ย ตั้งแต่อาวุธเบนนะครับที่ทำยากมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ม้า tier สิบที่ทำก็ยากเช่นกันนะครับ คือเห็นผมพูดอย่างนี้นะครับ คือเหมือนผมมาขายเกมเขาโดยเฉพาะใช่ไหมครับ แต่ว่าผมพูดจริงๆจากใจนะเว้ยว่ามันกำไรจริงๆเว้ย คืออย่างที่บอกต้นคลิปนะครับว่าเขาไม่ได้จ่ายผมให้ทำคลิปนี้หรืออะไรก็ตาม ผมไม่ใช่ content creator นะครับ เออ แต่ว่ามันกำไรจริงๆเว้ย สรุป Black Desert ยังน่าเล่นอยู่ไหมในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ถ้าคุณอยากเล่นในระยะยาวนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจดีกว่านะครับ ถ้าเป็นระยะสั้นก็ลองมาเล่นดูก่อนได้นะครับว่าเออ มันเหมาะกับเราไหม สนุกหรือเปล่านะครับ จะไปต่อดีไหม ให้ทุกคนลองตัดสินใจกันเอาเองนะครับถ้ามาคนเดียวนะครับ เราอาจจะเบื่อง่ายนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลองหาเพื่อนเป็นแก๊งๆดูนะครับ แล้วอาจจะทำให้เราสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนถ้ามาคนเดียวจริงๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลองหากิลภายในเกมดูนะครับ เราอาจจะได้เพื่อนใหม่ในกิล เราอาจจะได้ความรู้ใหม่ๆ ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนสำหรับใครถ้ามาคนเดียวจริงๆ อยากเป็น solo player นะครับ ผมบอกตรงๆนะครับ จากปากเลยว่าผมเองก็เป็น solo player เหมือนกันนะครับ ผมเองก็อยู่รอดมาได้เหมือนกันนะครับเนาะ ท้ายนี้นะครับผมจะฝากถึงผู้เล่นใหม่ที่กำลังจะเข้ามาหรือกำลังสนใจนะครับผมอยากจะบอกว่า หนีไป ไม่ใช่นะครับที่ผมจะบอกนะครับคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอย่าไปเร่งรีบมันมากจนเกินไปนะครับอย่ายึดติดกับเรื่องเกียร์มากเกินไปหรือการทำของมากเกินไปนะครับคือมันจะไม่ทำให้เราสนุกนะครับคือมันจะทำให้เราเครียดแทนนะครับคือสนุกกับเกมก่อนดีกว่านะครับเสพบรรยากาศค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับคือคิดซะว่ามันคือการผจญภัยของเรากับตัวละครเราก็ได้นะครับลองเพิ่ม story ของเรากับตัวละครเราเข้าไปนะครับมันจะทำให้เราอินกับเกมมากขึ้นนะครับเนาะ ท้ายนี้นะครับถ้าเกิดผมให้ข้อมูลตรงไหนผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับใครที่อยากเสริมข้อมูลตรงไหนหรือมีอะไรอยากแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับหรือมีอะไรอยากจะแชร์ความคิดเห็นอะไรก็ตามนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับเนาะเรา feel free to comment นะครับสำหรับช่องผมนะครับเนาะส่วนสำหรับคลิปหน้าๆรีวิวอาชีพอะไรก็ตามนะครับผมจะหาเวลาว่างมาทำนะครับคือผมเพิ่งมีเวลาว่างมาทำคลิปนี้ด้วยซ้ำนะครับก็เลยอ่ะผมขอทำคลิปนี้ก่อนละกันส่วนคลิปรีวิวอาชีพอื่นๆนะครับเอาไว้ทีหลังก่อนนะครับหรือคลิปคอนเทนต์อื่นๆเดี๋ยวจะมาทีหลังนะครับเนาะเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า